อ่ะ มันจะออกดิบๆหน่อยเนาะ เราไปดูรางวัลกันก่อน ข้างในนี้มีอะไรบ้าง คือชุดทองทุกชุดเขาก็จะมีแอนิเมชันของเขาเนาะ รอบนี้ก็คือแบบมีไดโนเสาร์ด้วย โอเค แล้วก็อันนี้เป็นหมวกกันน็อก ซึ่งเป็นหมวกกันน็อกอันแรกเลยอะทุกคนที่เป็นระดับสีทองอะอันนี้เลเวล3เลเวล2เลเวล1แล้วก็ในนี้มีเครื่องร่อน มีกระเป๋า โอเค ทุกอย่างจะเป็นแบบโทนสีแดงๆหมดเลย มี AMR มีมังคุด เอ้ยเขาเรียกว่า <laughs> ระเบิด ระเบิด เอ้ยเหมือนมังคุดมาก มังคุดมีหนาม เขาเรียกว่ามังคุดผสมทุเรียนหรือเปล่า อุ้ยแล้วรอบนี้นะคะ มันมีอันนี้ออกมาให้ด้วยอะ scope พวกของแต่งปืน เข้ามาให้สุ่มด้วยเนาะ เอาเป็นว่าเป้าหมายเราวันเนี้ย ในเนี้ย มีแค่ skin AMR เท่านั้นที่เราอยากจะได้เนาะ ถ้าได้อย่างอื่นถือว่าเป็นกำไรละกัน เดี๋ยวเราไปดู skin กันก่อนละกัน มันช่างแดงอะไรอย่างงี้ <laughs> มันแดงมากเลยนะคะทุกคน รูปร่างพื้นฐานก็คือแบบเหมือนปืนที่อัพแล้วเลยอะดีดีแบบนี้คือดีดีดี เฮ้ย เอฟเฟกต์ค่าคือแบบแตกต่างจากปืนอื่นโดยสิ้นเชิง จริงๆ รูปร่างขั้นสูง อ่ะ ความแตกต่างเนาะ kill feed ช่วงนี้ kill feed สีแดงเยอะนะ แต่ว่าหนูชอบ เพราะรู้สึกว่ามันเด่น ยิงไปนี่ทุกคนแบบ เฮ้ย เฮ้ยเลยอ่ะ <laughs> อ่ะ เฮ้ย แล้วรอบนี้มีเอฟเฟกต์ยิงด้วยนะทุกคน ซึ่งมันจะมองเห็นใช่ไหม เพราะว่าเรายิงออกไปทีละนัดอะ เฮ้ย ปืนช่วงหลังๆนี่เริ่มจะมีเอฟเฟกต์ยิงเข้ามาแล้วเนาะ รูปลักษณ์สูงสุด โอเค มี emotion ตรวจสอบด้วย เฮ้ย มันเข้ากับชุดนี้มากเลยอะแบบความแดงความอะไรนะ loot box นะคะ แล้วก็มีโมเมนต์เกียรติยศเนาะ เป็นปืนเลเวล8โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยละกันทุกคน มันมีกล่องแรก 10 UC เนาะ กด 10 UC นี้ก่อนเลย ถือว่าเป็น เรื่องที่ดี มันไม่ออกแบบของดีๆก่อนตั้งแต่แรกไง พอหลังจากนี้มันก็จะดีละ 10 กล่องถัดมาเลย เฮ้ย เป็นแบบว่าเฮ้ย ได้ red dot มาอันนึง โอเค มี red dot ออกมาอันนึงแล้วนะ ปะ อื้อหือ ไม่น่ามีนาฬิกานะพวกเธออะ เฮ้ย มันจะเกลือปะเนี่ย เฮ้ย ขอได้ไหม ขอแบบว่าออกเร็วๆให้คนอื่นตกใจนิดนึงก็ยังดี อะไรก็ได้เนี่ย ออกมาเลย มันมีแววจะเกลือทุกคน ดูดิ แต่ว่าเราได้โฮโลมาอีกอันหนึ่ง ไปครับ เฮ้ยแล้ว holo มันเปลี่ยนเป็นไอเนี่ย holo มันเปลี่ยนเป็นสเปรย์อะทุกคน มันไม่ได้เปลี่ยนเป็นเหรียญไอ้นี่หรอ ไม่ได้เหรียญเปลี่ยนเป็นเหรียญแดงหรอ เฮ้ย อยากเกลือได้ไหมอ่ะ40กล่องแล้วเด้ อืมมันมีแต่นาฬิกาเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่ได้มา4 วันแล้วนะ เฮ้ยมันเกลือพี่หนูไม่อยากเปิดแล้วอ่ะ ข้ามดิ เฮ้ยได้นี้มา ได้คูณสามมา หนูเริ่มแบบไม่คาดหวังอะไรแหละ รู้สึกว่าวันนี้มันเกลือเอ้ย ได้เหรียญมาหนึ่ง การันตีใช่ไหมพูด นี่คือการันตี หนูเริ่มท้อแท้แล้ว ขอบคุณนะอัญมณีสีเลือดทำไงให้มันไม่เกลือทุกคน มันต้องมีอะไรผิดพลาด มันต้อง มัน อยากได้อันนี้อะขอให้หน่อยได้ไหม อันนี้ก็ไม่ออกเลยหรอ ออกมาหน่อยเหอะคือแบบ แล้วระเบิดมาสองลูกมังคุดได้มังคุดมาละหนึ่งแล้วก็ได้คูณสี่ โอเค scope เราอะ แทบจะครบแล้วนะไปค่ะกล่องที่90ขอเหอะอย่าให้มันเกลือเลยนี่ มันออกมาอีกแล้วพี่แต่รอบนี้ได้แบบได้ material มาหนึ่งเออได้ทานมาหนึ่งอันอุ้ยทำไมมันยากจังอะ ทำไมคนอื่นเขาเปิดมันดูง่ายอะไปยาวๆไปทุกคน มันจะไม่ให้หนูเลยนอกจากการันตี ได้กระเป๋าแล้ว เฮ้ยแล้วก็ได้เครื่องประดับมาสองอันใช่ไหม โอเคได้กระเป๋ามาหนึ่งกระเป๋ามาหนึ่งแหละ ใจเริ่มมาเริ่มแบบไม่แป้ว โอเคเราก็ได้อันนี้มาด้วยนะทุกร้อยกล่องแล้วนะ100แล้วนะทุกคนมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะเอาจริงอะ scope ออกบ่อยอยู่นะเอาจริงๆอะหนูรู้สึกว่า scope ออกบ่อยมาก เฮ้ยขอทีเถอะ อะไรก็ได้ ไม่อะไรก็ได้อะขอ AMR ได้ไหม เหรียญออกมาแล้ว การันตี เรานี้ไม่ใช่การันตีแน่นอนโอ้โหได้เหรียญมา รู้สึกโชคดีนิดนึงนิดนึงแหละ กล่องฟรีนะคะตรงนี้เดี๋ยวนะที่20กล่องได้ material ไม่สีเป็นเศษเป็นเศษ material ที่เอาไปรวมกันได้ แล้วก็มีกรอบรูปโอเค ที่80มีดาบ เอ๊ะ ทำไมมันขึ้นว่า2แปลว่ามันเป็นดาบเก่าที่เอาวนกลับมา โอเค แล้วก็ได้ material ไปอีกหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดไปถึง250เราก็จะได้เหรียญอันนี้อีกอันนึง อีนางตัวดี scope เลยออกเก่งจริง อุ้ยได้คูณ8เย้ ไม่ต้องไปเลขคูณ8เนี่ยแหละ AMR เราใช้แค่คูณ8ไงได้คูณ8ก็ถือว่าแบบ โอเค ขอบคุณนะ ได้การันตีทุกอันเลยนะนายน่ะ หรือว่ากระดานนี้มันแบบ มีอะไรผิดพลาด โอ้โห ก็เหมา scope ไปเลยดีครับ อ่ะดูดีทุกคน เราได้ scope มาแบบว่าครบ ครบเลย เฮ้ย เราไม่ได้ใช้ scope เยอะขนาดนี้ ไปค่ะ10กล่องสุดท้าย 10กล่องสุดท้าย <laughs> มันเกลือมากเลยอ่ะ รับ อ่ะ เอาเป็นว่าเราแลกปืนนะคะ แลกปืนไปเลย ก่อน และคือพื้นหลังแบบมีเสียงอย่างอลังการอะ เดี๋ยววันนี้อัพให้ถึง kill feed ละกันนะคะทุกคน ซึ่งมีอยู่ 9 อันพอดีเลยอะ เลเวล 2 3 และ 4 เย้ เหมือนจะดีใจนะ แต่ข้างในก็คือ กลับหมัดเลย โอเค ไปใส่ skin ก่อน เดี๋ยวลืม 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 เราหมดไป 250 กล่องเนาะ คือเป็นเกลือมากอะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเหรียญที่เหลือ เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าจะแลกอะไรละกัน ยังไม่รู้เลยว่าชอบอะไรในนั้น เพราะแบบมันไม่ค่อยใช่แนว ไม่ค่อยใช่แนวสักเท่าไหร่ อ่ะ